มาครับ เช้านี้ลาบปลาดุกนี่เลย เนื้อปลาดุกสับไว้แล้วเรียบร้อย มีต้นหอมผักชี แล้วก็มีข่าตะไคร้คั่วตำนะครับ อยู่ข้างล่าง พร้อม นี่เครื่องปรุง มีพริก พร้อม จัดเลย มะนาว นี่เลยมะนาวเรา เอาลูกน้อยๆก็พอ จากต้น มะนาวพร้อมนะครับ เอาต้นหอมลงเลย ควบ นะครับ ลาบปลาดุกเช้านี้ ดูหน้าคนลาบนะครับ ตั้งแต่เช้าเป็นคนดัง แล้วก็มาลาบปลาดุก ครับ ต้องขออภัยด้วยมือเดียวนะ มันไม่ค่อยถนัด คนๆก่อน ตั้งกล้องซะดีไหม นี่ครับ คน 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 นี่พริกผงนะครับ ใส่ไป 2 ช้อนชา หน่อย ไม่มีเด็ก กินเอง เพิ่มความ ผงนัวลงไป นิดหน่อย ไม่ไปใส่เยอะ ผงปรุงรส โอ้ ทำไมมันไม่ เพิ่มความหวานนิดนึง น้ำตาลหน่อยๆ โอเค ครับ คน โคลงเคลง โคลงเคลง โคลงเคลงนะครับ พริกแกว พริกแกวซอยสักหน่อยนึง เพื่อความจี๊ดจ๊าดเผ็ดฉูดฉาดหน่อย โอเค ครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ ขอมะนาวหน่อย มะนาวบีบลงไปเลย นี่ครับ อย่าลืมนะครับ เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน วันนี้มากินลาบด้วยกันครับ ข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่ว ใส่ไปสักช้อนครึ่ง หอมหอม คน นี่นะครับ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้เลย นี่แหละครับ และนี่ก็ใบสะระแหน่และไว้โปะหน้าผักชี โอเคนะครับเพื่อนๆ